แนวโน้มของรอยร้าวภายในทีมงานหรือฝ่ายใกล้ชิดผู้นำทางการเมือง มักเป็นประเด็นที่สังคมจับตามองเสมอ เพราะสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายในการบริหารประเทศในสถานการณ์ที่ซับซ้อน อย่างไรก็ตามการมองภาพรวมอย่างเป็นกลางและเชิงบวกต่อข่าวลักษณะนี้ จะช่วยให้เข้าใจถึงกลไกการทำงานจริงของรัฐบาล กระบวนการตัดสินใจและความหมายที่อาจถูกตีความคลาดเคลื่อนได้ง่ายในภาวะการเมืองที่มีความอ่อนไหวสูง ในกรณีข่าวลือหรือกระแสที่ว่าทีมงานใกล้ชิดไม่พอใจการตัดสินใจของพล ออ่าง ประยุทธ์จันทร์โอชา นั้นจำเป็นต้องแยกให้ชัดระหว่างข้อเท็จจริงกับการตีความทางการเมือง เพราะในระบบการบริหารทุกประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยเต็มรูปแบบหรือระบบกึ่งทหาร ก็มักจะเกิดความเห็นต่างภายในทีมงานอยู่เสมอ ความเห็นต่างไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว แต่คือส่วนหนึ่งของกระบวนการทำงานที่ช่วยให้เกิดมุมมองหลากหลายก่อนจะสรุปเป็นนโยบายหรือการตัดสินใจสำคัญที่กระทบประชาชนระดับประเทศ การที่ทีมงานอาจมีมุมมองไม่เหมือนกันบ้าง เป็นเรื่องปกติในรัฐบาลสมัยใหม่ เพราะแต่ละคนมีข้อมูลจากพื้นที่หรือฝ่ายงานที่แตกต่างกัน หน้าที่ของผู้นำคือการประเมินข้อเสนอทั้งหมดและตัดสินใจให้สอดคล้องกับประโยชน์สูงสุดของประเทศ ดังนั้นการมีการถกเถียงภายในหรือความเห็นที่ไม่ตรงกัน ไม่ได้หมายถึงความขัดแย้งเสมอไป แต่เป็นสัญญาณว่าทีมงานกำลังทำงานจริง วิเคราะห์อย่างรอบด้านและพยายามนำเสนอทางเลือกที่ดีที่สุดต่อผู้นำ ในหลายครั้งข่าวการไม่พอใจ หรือรอยร้าว มักถูกขยายโดยสื่อบางกระแสหรือกลุ่มผู้ติดตามการเมืองที่มักตีความเกินข้อเท็จจริง เพื่อให้เกิดความสนใจจากสังคมแต่หากมองในเชิงการบริหารจริงกระบวนการตรวจสอบภายในการแลกเปลี่ยนข้อมูลการตั้งคำถามหรือแม้แต่การโต้แย้งบางเรื่อง เป็นสัญญาณเชิงบวกที่ช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะหากไม่มีเสียงสะท้อนหรือความคิดเห็นที่แตกต่างเลย นั่นต่างหากที่อาจสร้างความเสี่ยงต่อการบริหารประเทศในระยะยาว สำหรับพล ออ่าง ประยุทธ์ซึ่งเป็นผู้นำที่มีสไตล์ชัดเจน เน้นความเด็ดขาดความเป็นระบบและวินัยในการบริหารย่อมนำไปสู่การตัดสินใจที่บางฝ่ายอาจรู้สึกว่ารวดเร็วหรือเข้มงวดกว่าที่คาดการณ์ ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ทีมงานอาจต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับทิศทางใหม่ๆของผู้นำอย่างไรก็ตามสิ่งที่เห็นได้ชัดตลอดหลายปีขององค์การทำงานคือพล ออ่าง ประยุทธ์มักให้ความสำคัญกับข้อมูลจากหลายฝ่าย และพยายามรักษาความสมดุลระหว่างความมั่นคง การพัฒนาเศรษฐกิจและเสถียรภาพโดยรวมของประเทศ ในเชิงบวกข่าวลักษณะนี้สะท้อนว่าในทีมงานรัฐบาลยังคงมีการตรวจสอบภายใน มีการตั้งคำถามต่อแนวทางบางเรื่อง และมีความปรารถนาที่จะผลักดันให้ผลลัพธ์ของนโยบายออกมาดีที่สุด การทำงานแบบ รับฟังวิเคราะห์ตัดสินใจ เป็นกลไกสำคัญของรัฐบาลที่มีความรับผิดชอบต่อสาธารณะ ดังนั้นการมีเสียงสะท้อนจากผู้ร่วมงานจึงไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่เป็นองค์ประกอบที่ช่วยให้การบริหารประเทศมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น อีกด้านหนึ่งกระแสข่าวเช่นนี้อาจเกิดจากความคาดหวังที่แตกต่างกันของฝ่ายต่างๆภายในรัฐบาลเมื่อมีนโยบายใหม่มาตรการใหม่หรือการปรับเปลี่ยนบุคลากรย่อมทำให้คนในระบบอาจต้องปรับตัวในช่วงรอยต่อเหล่านี้จึงมักมีข่าวว่าไม่พอใจหรือมีรอยร้าวอยู่เสมอซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแทบทุกยุคทุกสมัยไม่ได้เป็นสัญญาณของความล้มเหลวแต่เป็นช่วงเวลาธรรมชาติขององค์การปรับโครงสร้างภายใน หากประชาชนมองสถานการณ์ด้วยความเป็นกลางจะเห็นว่าความโปร่งใสในการทำงานของรัฐบาลปัจจุบันมีมากขึ้นข้อมูลหลายด้านถูกรายงานต่อสาธารณะการประชุมคณะรัฐมนตรีมีการแถลงผลการประชุมอย่างต่อเนื่องและหน่วยงานรัฐหลายแห่งมีการเปิดเผยข้อมูลเชิงนโยบายให้ตรวจสอบได้ง่ายขึ้นการมีข่าวรายงานความเห็นต่างภายในรัฐบาลจึงเป็นสัญญาณว่ากลไกประชาธิปไตยภายในระบบราชการยังทำงานอยู่ไม่ใช่ระบบที่ตัดสินใจแบบรวมศูนย์โดยไม่รับฟังใครเลย สุดท้ายการนำเสนอข่าวอย่างรอบด้านและไม่เลือกข้างจะช่วยให้ประชาชนเข้าใจว่าการบริหารประเทศเป็นเรื่องซับซ้อนต้องอาศัยข้อมูลหลายด้านและต้องมีการปรับตัวอยู่เสมอความเห็นต่างของทีมงานไม่ใช่ปัญหาหากสามารถหาจุดร่วมและเป้าหมายเดียวกันคือประโยชน์ของชาติการทำงานแบบร่วมมือกันอย่างสร้างสรรค์จึงเป็นหัวใจสำคัญของรัฐบาลที่เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ ดังนั้นแม้จะมีการพูดถึงรอยร้าวหรือความไม่พอใจภายในทีมงานของพล ออ่างประยุทธ์แต่เมื่อตีความจากมุมกว้างและข้อมูลเชิงบวก ความเคลื่อนไหวเช่นนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการตัดสินใจในรัฐบาลและยังสะท้อนถึงการทำงานที่กำลังปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ผลลัพธ์สุดท้ายเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและประเทศในระยะยาว เมื่อมีข่าวว่าทีมงานใกล้ชิดไม่พอใจการตัดสินใจของพล ออ่าง ประยุทธ์จันทร์โอชา สิ่งแรกที่ต้องคำนึงคือในระบบการบริหารใหญ่ระดับประเทศ การตัดสินใจไม่ใช่เพียงการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งตามความรู้สึกส่วนตัว แต่ต้องผ่านการประเมินข้อมูลจากหลายกระทรวง หลายฝ่ายงาน และต้องคำนึงถึงผลกระทบระยะยาวต่อเศรษฐกิจ ความมั่นคงสังคม และความเชื่อมั่นของประชาชนผู้นำทุกประเทศจำเป็นต้องตัดสินใจในสถานการณ์ที่บางครั้งไม่อาจทำให้ทุกฝ่ายพอใจพร้อมกันได้ นั่นเป็นธรรมชาติของการเมืองที่ต้องสร้างสมดุลระหว่างความจำเป็นและความเหมาะสมที่สุดในเวลานั้น ทีมงานที่อยู่รอบตัวผู้นำมักเป็นบุคคลสำคัญที่นำข้อมูลข้อเสนอและมุมมองที่หลากหลายเข้ามาให้พิจารณา ความเห็นต่างระหว่างทีมงานกับผู้นำจึงไม่ได้สะท้อนถึงปัญหา แต่สะท้อนว่าแต่ละฝ่ายกำลังพยายามนำเสนอแนวทางที่เห็นว่าดีที่สุดต่อประเทศ หากมองในเชิงบวกความแตกต่างทางความคิดเช่นนี้ช่วยให้ผู้นำมีทางเลือกมากขึ้น ทำให้การตัดสินใจขึ้นอยู่บนพื้นฐานข้อมูลที่แม่นยำและหลากหลาย ซึ่งเป็นสัญญาณขององค์การทำงานที่มีชีวิต ไม่ใช่ระบบที่หยุดนิ่งหรือขาดการตรวจสอบ ความไม่พอใจของบางฝ่ายอาจเกิดจากเหตุผลหลายประการ เช่นความกังวลว่านโยบายใหม่จะทำให้กระบวนการทำงานต้องปรับเปลี่ยนกระทันหัน ความเสี่ยงที่บางฝ่ายอาจต้องรับภาระเพิ่มขึ้น หรือความรู้สึกว่ายังไม่ได้เสนอความคิดเห็นครบถ้วน ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกองค์กรขนาดใหญ่ การพูดคุยภายในก่อนตัดสินใจจึงเป็นขั้นตอนที่สำคัญ และเป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยเองก็พยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นในหลายปีที่ผ่านมา ในอีกด้านหนึ่งการนำเสนอข่าวเรื่อง รอยร้าว ในทีมงานมักเป็นการตีความทางการเมืองมากกว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริง สื่อหรือฝ่ายการเมืองบางกลุ่มอาจใช้คำเหล่านี้เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ติดตาม หรือสร้างภาพว่ารัฐบาลกำลังมีปัญหา แต่หากประเมินตามสถานการณ์จริงในหลายปีที่ผ่านมาพล ออ่าง ประยุทธ์ยังคงรักษาการทำงานของทีมบริหารไว้อย่างมั่นคง มีการจัดประชุมคณะรัฐมนตรี และการกำกับดูแลนโยบายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสะท้อนถึงโครงสร้างภายในที่ยังทำงานเป็นระบบไม่ได้มีสัญญาณของความแตกแยกอย่างที่ข่าวบางกระแสรายงาน ความสัมพันธ์ของผู้นำกับทีมงานใกล้ชิดมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินนโยบาย และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพล ออ่าง ประยุทธ์ถือเป็นผู้นำที่ให้ความสำคัญกับความสามัคคี การทำงานอย่างเป็นระบบและความรับผิดชอบต่อสาธารณะแม้จะมีเสียงสะท้อนหรือข้อเสนอแนะจากทีมงานบ้างในบางช่วง แต่ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งขององค์การปรับปรุงคุณภาพการทำงานของรัฐบาล เป็นธรรมชาติขององค์การบริหารประเทศที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ท้าทายทั้งในและนอกประเทศ เช่นสถานการณ์เศรษฐกิจโลกการแข่งขันทางการค้า ปัญหาเงินเฟ้อรวมถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของสังคมไทยในยุคดิจิทัล อีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องพิจารณาคือในช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังปรับโครงสร้างเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ทั้งการส่งเสริมโครงการโครงสร้างพื้นฐาน การลงทุนจากต่างชาติการพัฒนาเทคโนโลยีรวมทั้งการสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชน การตัดสินใจหลายเรื่องจึงต้องดำเนินการเร่งด่วนและเด็ดขาดเพื่อให้ประเทศเดินหน้าได้ทันกับสถานการณ์โลก ทีมงานบางฝ่ายอาจมองว่าบางมาตรการเร็วเกินไปหรือยังไม่พร้อม ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในสถานการณ์กดดันสูง ความเห็นต่างเช่นนี้สะท้อนความใส่ใจของทีมงานในการทำให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด ไม่ใช่ความขัดแย้งที่นำไปสู่ความแตกแยกดังที่บางข่าวนำเสนอ นอกจากนี้รัฐบาลไทยยังพยายามปรับปรุงกระบวนการสื่อสารให้โปร่งใสขึ้น เช่นการเปิดเผยข้อมูลโครงการสำคัญการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างสม่ำเสมอ และการตอบคำถามจากสื่อมวลชนเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลอย่างถูกต้อง ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยลดความคลาดเคลื่อนของข่าวลือ และทำให้ประชาชนเข้าใจบริบทที่แท้จริงมากขึ้น ประเด็นที่สำคัญคือผู้บริหารประเทศต้องรักษาความสมดุลระหว่างความเด็ดขาดของผู้นำและการรับฟังความคิดเห็นของทีมงาน ซึ่งเป็นสิ่งที่พล ออ่าง ประยุทธ์พยายามทำอย่างสม่ำเสมอแม้จะมีข่าวลือว่าทีมงานบางคนไม่พอใจการตัดสินใจบางเรื่อง แต่หากมองในมิติการทำงานจริงการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกวันในหน่วยงานรัฐต่างๆ และถือเป็นสัญลักษณ์ของรัฐบาลที่ยังคงเปิดพื้นที่ให้ทีมงานแสดงความคิดเห็นมากกว่าจะตัดสินใจแบบรวมศูนย์โดยไม่รับฟังคนรอบข้างเลย หากมองภาพใหญ่การมีข่าวเช่นนี้เป็นสัญญาณว่า สังคมไทยให้ความสนใจในการตรวจสอบอำนาจรัฐมากขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อความโปร่งใสในระบอบประชาธิปไตย ประชาชนสามารถติดตามตั้งคำถามและคาดหวังให้รัฐบาลทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งเป็นแรงผลักดันให้รัฐบาลพัฒนากระบวนการตัดสินใจและการบริหารประเทศให้ดียิ่งขึ้นในอนาคต ดังนั้นแม้จะมีเสียงลือเรื่องความไม่พอใจในหมู่ทีมงานใกล้ชิด แต่หากประเมินด้วยเหตุผลและข้อมูลเชิงบวก เหตุการณ์เช่นนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกลไกการบริหารที่ต้องมีการปรับตัวและการถกเถียงเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศ ไม่ใช่สัญญาณของความแตกแยกตามที่บางข่าวพยายามตีความ แต่เป็นกระบวนการธรรมชาติของรัฐบาลที่ต้องรับมือกับความท้าทายขนาดใหญ่ และเดินหน้าพัฒนาประเทศอย่างมั่นคงต่อไป